นี่คือช่วงเวลาพลิกผันครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เมื่อหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตัดสินใจลาออกเพื่อเปิดทางให้พรรคเริ่มต้นใหม่ แต่รอให้ฟังรายละเอียดกันก่อนเรื่องราวนี้ ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดามันเต็มไปด้วยความซับซ้อนทางการเมืองที่อาจทำให้หลายคนสงสัย และถกเถียงกันได้ยาวนาน มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พี่แพทองธาร ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หรือเรียกสั้นๆว่าพท.ได้ออกแถลงการสาธารณะที่สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเธอเริ่มต้นด้วยการทักทายเพื่อนสมาชิกพรรคผู้สนับสนุนและชาวไทยทุกคนว่าวันนี้ฉันตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพท.เพราะเห็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการยกเครื่องพรรคตามที่ได้ประกาศไว้เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2567 กลยุทธ์นี้มาพร้อมกับวิสัยทัศน์ใหม่ที่กล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงเพื่อชาวไทยอย่างแท้จริง ลองอธิบายให้เข้าใจง่ายๆกันก่อนนะ ยกเครื่อง ในที่นี้หมายถึงการปรับปรุงพรรคอย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างกระบวนการทำงานหรือแม้แต่แนวคิดต่างๆ เพื่อให้พรรคแข็งแกร่งขึ้นทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ เพราะโลกเรากำลังอยู่ในยุคที่สังคมโลกเปราะบางซับซ้อนและคาดเดาได้ยากมาก นอกจากนี้ประเทศไทยเองก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุด ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงพรรคพท.ในฐานะพรรคการเมืองหลักของประเทศ จึงต้องพลิกโฉมตัวเองให้ครบถ้วนเพื่อชนะเลือกตั้งและนำไปสู่การพลิกฟื้นประเทศชาติต่อไป พี่แพทองธารแสดงความเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงพรรคพท.ต้องเริ่มต้นโดยเร็วที่สุด เธอจึงเลือกที่จะลาออกเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคได้ปรับปรุงอย่างอิสระสร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์แบบแม้ว่าจะลาออกแล้ว แต่เธอยังคงเป็นสมาชิกพรรคและหัวหน้าครอบครัวพท.เธอสัญญาว่าจะร่วมมือกับทุกคนในการสร้างพรรคยุคใหม่ที่พร้อมยืนเคียงข้างประชาชนและทำงานอย่างหนักเพื่อประเทศที่เรารัก หลังจากนั้นพรรคพท.ได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส เพื่อแจ้งเรื่องการลาออกของพี่แพทองธารเธอเดินทางมาพรรคด้วยความยิ้มแย้มทักทายสื่อมวลชนก่อนขึ้นไปประชุมกับทีมงาน นายสงเทียนทองรักษาการเลขาธิการพรรคอธิบายภายหลังประชุมว่าพี่แพทองธารเชิญสมาชิกมาร่วมประชุมเพื่อเปิดใจและอธิบายเหตุผลการลาออกเขายืนยันว่าทุกอย่างยังสอดคล้องกับแผนยกเครื่องพรรคและประเทศที่ประกาศไว้การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจำเป็นและพวกเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงสำหรับบทบาทของพี่แพทองธารเธอยังคงเป็นเสาหลักสำคัญที่ทำงานเคียงข้างพรรค เมื่อถูกถามถึงเหตุผลที่พี่แพทองธารบอกกับสสนายสวงเล่าต่อว่าเธอถูกศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรตุลาการสูงสุดที่ดูแลเรื่องรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากประเด็นจริยธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาข่มขู่สสและผู้สมัครในอนาคตและรักษาพรรคให้มั่นคงเขามองว่าการลาออกนี้คือการรักษาพรรคไว้ให้ได้จึงตัดสินใจทำแต่ตรงนี้คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจเป็นข้อถกเถียงเมื่อถูกถามว่าการลาออกนี้จะทำให้สถานการณ์ในพรรคแกว่งไหมนายสวงยืนกรานว่าไม่แกว่งเลยไม่ว่าคนไหนจะขึ้นเป็นผู้นำพี่แพทองธารก็จะสนับสนุนเต็มที่พวกเขาได้ฟังเสียงจากประชาชนและสมาชิกพรรคแล้วและทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อผู้นำเสียสละตัวเองเพื่อพรรคและยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างต่อไป ส่วนคำถามที่ว่ากังวลไหมว่าสสจะหลุดออกไปมากขึ้น นายสวงตอบอย่างสบายใจว่าถ้าคนไหนตั้งใจอยู่ก็จะอยู่ต่อถ้าไม่ก็ให้เกียรติกันและกันเขายืนยันว่าการเมืองไม่ได้ขึ้นกับจำนวนคนแต่ขึ้นกับอุดมการณ์และความมุ่งมั่นนอกจากนี้พรรคยังมีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาปรับปรุงอยู่ทุกวัน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคพท.ออกมาชี้แจงข่าวลือที่น่าสนใจมากเขาพูดถึงโพสต์เฟซบุ๊กของนายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ระบุว่าตระกูลจึงบีบพี่แพทองธารลาออกหากไม่ลาออกจะพา70 สสออกไปอยู่พรรคใหม่นายสุริยะเรียกข่าวนี้ว่าเป็นข่าวเท็จและสร้างความเสียหายให้ตัวเขาเองและนายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการรองหัวหน้าพรรคเพราะตระกูลจึงในพรรคมีแค่2คนเท่านั้นเขาประกาศว่าจะตั้งทนายฟ้องหมิ่นประมาทเป็นคดีอาญายืนยันไม่ให้อภัยเด็ดขาด นายสุริยะเล่าถึงประวัติตัวเองด้วยว่าเขาเกิดมาจากพรรคไทยรักไทยในสมัย นายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกเป็นหัวหน้าพรรคและได้ถูกแต่งตั้งเป็นเลขาธิการพรรคหลังจากนั้นเมื่อมาอยู่พรรคพท.พี่แพทองธารก็ตั้งให้เป็นรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเขาบอกว่าข่าวลือนี้เป็นไปไม่ได้เพราะเขาไม่ได้คิดจะพาสสออกไปไหนแต่จะพยายามเพิ่มจำนวนให้ถึง200คนตามที่ประกาศไว้เขายืนยันจะฟ้องร้องจนสุดและปฏิเสธข่าวที่ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เพราะอายุมากแล้วควรหาคนรุ่นใหม่ที่เหมาะสม เมื่อถูกถามว่าหากใครก็ตามเป็นหัวหน้าพรรคนายสุริยะและสสที่สนิท จะสนับสนุนไหมเขาตอบว่า 100% แน่นอนแต่สำหรับคำถามที่ว่าการเปลี่ยนหัวหน้าจะลบภาพตระกูลชินวัตรออกจากพรรคได้หรือไม่ นายสุริยะยอมรับว่าพรรคพท.มีความผูกพันกับตระกูลชินวัตรอย่างแน่นแฟ้นเพราะนายทักษิณเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมายาวนานเขาได้ทำเรื่องดีๆเช่นแก้ปัญหาเศรษฐกิจต้มยำกุ้งและนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคที่ทำให้ประชาชนพอใจต่อมาพี่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกก็ทำสิ่งดีๆแต่ทุกอย่างละ งอเอยด้วยการรัฐประหาร ดังนั้นจึงปฏิเสธตระกูลชินวัตรไม่ได้เพราะพวกเขาสร้างคุณูปการให้พรรค อย่างไรก็ตามเขาเน้นว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปพรรคจะหาบุคคล ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวชินวัตรแต่เป็นคนภายในพรรคและไม่ได้อยู่ในตระกูลชินวัตร เพื่อนำพรรคไปสู้ศึกเลือกตั้ง หลังจากการลาออกพี่แพทองธารทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคพท.ชุดปัจจุบันหลุดจากตำแหน่งทั้งหมด และทำหน้าที่รักษาการจนกว่าจะมีการเลือกหัวหน้าคนใหม่ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารรักษาการได้เลือกนายชูศักดิ์ ศิรินิลรักษาการรองหัวหน้าพรรคขึ้น ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคชั่วคราว นอกจากนี้ยังกำหนดวันประชุมใหญ่วิสามัญพรรคพท.เพื่อเลือกหัวหน้าคนใหม่แทนพี่แพทองธารและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ในวันที่ 31 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาที่พรรคเพื่อไทย สำหรับชื่อหัวหน้าคนใหม่พรรคยังไม่ได้หารืออย่างเป็นทางการว่าจะผลักดันใครแต่สสพรรคพท.กำลังพูดถึง2ชื่อหลักนายจาตุรนต์ฉายแสงที่โดดเด่นในเรื่องหลักการประชาธิปไตยและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่เป็นตัวแทนรุ่นใหม่ที่สดใส และนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นประเด็นร้อน การที่พรรคพท.พยายามยกเครื่องตัวเอง เพื่อลบภาพตระกูลชินวัตรจะสำเร็จหรือไม่ บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นโอกาสดีแต่คนอื่น อาจคิดว่ามันเป็นแค่การเปลี่ยนหน้าเพื่อรักษาอำนาจคุณคิดเหมือนกันไหม การเมืองไทยมักเต็มไปด้วยมุมมองที่แตกต่างลองคิดดูสิว่า ถ้าพรรคพท.เลือกผู้นำคนใหม่ ที่ไม่ใช่ตระกูลชินวัตรมันจะช่วยให้พรรคแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า แสดงความเห็นในคอมเมนต์กันได้เลยนะ เราชื่นชอบการอภิปรายที่มีเหตุผล